ฮึบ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 
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันที่
กวานพะเยา เช้านี้ไออุ่นจะฝึกท่าอะไรครับ
เช้านี้ไออุ่นจะมาฝึกการศอก
ใช้ศอกนะ
ค่ะก็การใช้ศอกนี่ก็มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวไออุ่นจะสาธิตให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นนี่เราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อ
ยืดกันก่อนคือการใช้ศอกมีประโยชน์มากทั้งในการออกกำลังกายและการป้องกันตัวด้วย แต่ว่าต้องยืดกล้ามเนื้อดีๆ เพราะว่ามันจะใช้ช่วงหัวไหล่ช่วงแขนเยอะมาก
เดี๋ยวเจ็บ
ยืดไม่ดีเดี๋ยวเจ็บมามีท่าอะไรบ้าง มายืดกล้ามเนื้อกัน
ยืดกล้ามเนื้อท่านี้สำคัญมาก
อ่าท่าอะไรครับอ่ายืดตรงนี้อ่ายืด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เปลี่ยนข้างค่ะ
เปลี่ยนข้างเราไปเร็วๆกันนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคต่อไป
ต่อไปท่านี้ค่ะ
โอเค ยืด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปลี่ยนข้าง
เป็นข้างไป
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไป
ไปหมุนไหล่
อ่ะหมุนไหล่
หมุนไหล่ก็สำคัญเหมือนกัน
อ่าไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
หมุนกลับ
กลับ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเรียบร้อย จริงๆมีมีหลายท่ากว่านี้ แต่ว่าวันนี้เอาเอาที่สำคัญสำคัญก่อนอ่าก่อนที่เราจะฝึกศอกกันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกเลยดีไหม
เริ่มกันเลย
ไปโอเคท่าแรกเป็น
ศอกตีค่ะ
ศอกตีทำยังไงศอกตี
ศอกตีก็ยืดตัวแล้วก็
ฟันลงมาบิดเอวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
บิดเอวอ่ะศอกตีอีกที่ศอกตีศอกตี
ต่อไปเป็นศอกตัดค่ะ
ศอกตัดทำยังไง
ศอกตัดก็ศอกให้ขนานกับพื้นค่ะ
อ่าออกศอกให้ขนานกับพื้นอ่าศอกตัดซ้ายต่อไป
ศอกตัดขวา
ศอกตัดขวาศอกตัดขวาถ้าต่อไปเป็นอะไรครับ
ต่อไปเป็นศอกงัดค่ะ
ศอกงัดศอกงัดทำยังไง
ก็คืองัดขึ้นไป
อ่างัดขึ้นไปใช่ไหม
อีกรอบนึงนะคะ
อ่าครับอ่าศอกงัดแบบนี้อ่าต่อไป
ข้างขวา
ข้างขวาอ่างัดขึ้นไปงัดขึ้นแบบนี้ท่านี้ดีสำหรับการป้องกันตัวด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมครับงัดขึ้นไปโจมตีจากด้านล่างขึ้นไปไปเป็นอะไรครับ
ศอกพุ่งค่ะ
ศอกพุ่งใช่ไหมศอกพุ่งทำยังไง
ศอกพุ่งก็
อ่าแบบนี้เลยป้องกันหน้าไว้ป้องกันหน้าไว้เสร็จแล้วก็
พุ่ง
พุ่งไปใช่ไหมครับต่อไปเป็นศอกอะไร
ศอกกระทุ้งค่ะ
ศอกกระทุ้งใช่ไหมอ่าศอกกระทุ้งทำยังไงครับ
ก็ก้าวไปแล้วก็ศอก
ศอก
ดึงแล้วก็
ทุ้งแบบนี้อ่าศอกกระทุ้งอ่าทำยังไงที่ศอกกระทุ้งอ่าศอกกระทุ้งนี่เราสามารถทำได้หลายทิศทางเป็นศอกที่ใช้ป้องกันตัวได้ดีมากอ่าเราลองไปทางนี้บ้างศอกกระทุ้งไปเอ๊บ ชึบแบบนี้ถ้าคู่ต่อสู้มาทางด้านนี้เราก็สามารถ กระทุ้งไปทางด้านนี้ได้เอาไปกระทุ้งไปทางทิศขวาฟึบแบบนี้ ทำกลับหลังก็ได้นะครับท่านี้อ่ะขวาไปด้านหลังเตรียมเอ๊บ ชึบอ่า ไปด้านหลังฝั่งซ้ายก็ได้เอ๊บ ชึบแบบนี้อ่า
ต่อไปเป็นศอกสับค่ะ
อ่าศอกสับทำยังไง
ศอกสับก็บิดตัวแล้วก็ สับศอกไป
สับลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าศอกสับทำยังไงศอกสับครับ สับลงไปสับลงไปแบบนี้
ต่อไปเป็นศอกกลับค่ะ
ศอกกลับทำยังไง
หมุนตัวแล้วก็หันมาศอก
อ่าหมุนตัวแล้วก็ กลับไป
และสุดท้ายเป็นกระโดดศอก
กระโดดศอกทำยังไง
กระโดดศอกก็คือเรากระโดดขึ้นไปแล้วก็ ศอกค่ะ
อ่ากระโดดคือกระโดดขึ้นไปใช้แรงในการกระโดดลงมาใช่ไหมครับ
แล้วกระโดดศอกนี่ใช้ได้ทั้งศอกตีแล้วก็ศอกสับนะคะ
อ่ากระโดดศอกได้ทั้งศอกตีแล้วก็ศอกสับอ่าให้มันกระโดดศอกตีก่อน กระโดดศอกตีอ่ะต่อไปเป็น
กระโดดศอกสับ
กระโดดศอกสับกระโดดขึ้นไปแล้วก็สับลงมาอันนี้จะมีความแรงมากใช่ไหมแต่ต้องฝึกฝนดีๆจะถึงจะใช้ได้ดี ก็ไออุ่นก็สาธิตมาหลายท่าแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปลองทำกันจริงดีกว่าไปฝึกกันว่า ตอนที่เราใช้ เนี่ยมันจะใช้ยังไงนะครับดีไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไปเลยครับ
ไปเลย
ปึ้งปึ้งครับปึ้งปึ้งโอเค ฮึบ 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 ปึ้ง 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 ปึ้งปึ้งพับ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 ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบมาครับฮึบครับฮึบครับพับฮึบพับครับพับ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบครับฮึบ ฮึบ เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
ก็เมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะว่าการ ฝึกการใช้ศอกฝึกออกกำลังกายด้วยมวยไทยนั่นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เพื่อนๆสามารถเอาไปฝึกเองได้นะคะฝึก ป้องกันตัวเอาไปออกกำลังกายได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะแต่ว่าต้องฝึกกันบ่อยๆนะคะ
ฝึกกันบ่อยๆเพื่อสุขภาพด้วยนะคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากทุกคนนะครับติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรหรือว่าอยากให้สอนท่าอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบายพอใจมาเลยพอใจมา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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มาศอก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  ศอกศอกมาศอกมา ศอกมาศอกมา สับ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 ได้ไหม โอ้ยสับสับสับโอ้ยสุดยอด โอ้